แผ่นเสียงกากระต่ายขอเสนอลำตัดสากลเรื่องหญิงพกมอร์ฟินสำเภาน้อยลอยวงนำมากลากลงเดินในคลองเจ็ดทางจะตากาม ตั้งแต่เลิกสงครามนครสยามของไทย
ต่างอาวรณ์ร้อนใจไม่ว่าใครและคุณนาง
อาราชการงานรัฐก็เปลี่ยนผลัดกันไม่ได้เศร้า
เดี๋ยวชุดใหม่เดี๋ยวชุดเก่าผลัดกันเข้าห้องขัง
ผู้แทนก็เร่งเตือนขอเพิ่มเงินเดือนกันคนละพัน
เขายอมไม่ด่าหน้าด่านเพราะต้องการสตังค์
บางฆ่าควายขายคนเที่ยวลักปล้นแย่งชิง
หลงตัณหาฆ่าผู้หญิงเอาปืนยิงทิ้งขวาง
ทางพ่อค้าก็ดุเดือดบักขูดเลือดเอาแดงๆ
ขายของหรือก็แพงใครด่าแช่งหรือก็ชัง
ไม่ว่าจะเป็นอะไรมันแพงขึ้นไปสูงลิบ
ยอดผักบุ้งดิบๆยังกำละ50 สตางค์
ผู้ที่เป็นเศรษฐีท่านก็ไม่มีเดือดร้อน
มันเพราะเขามีเงินก้อนกินแล้วก็นอนพุงกลาง
ที่อยู่ภายนอกเงาร่มก็ต้องระทมสู้ทน
ถ้าไม่มีจะปิดก้นก็บ่นว่าจนกันจัง
ไม่ว่าหนุ่มหรือสาวต้องนอนหนาวระทม
ตากแดดตากลมหนาวก็ต้องห่มกองฟาง
คนแม่ระเบียบก็ไม่เป็นไรก็พอใช้พอสอย
เขาเล่นลำตัดบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้รอยได้ช่าง
ถึงใครใครก็ชอบหาเขาเป็นดาราลำตัด
ไอ้เงินทองลดอัดก็ไม่ค่อยขัดค่อยขวาง
เขาพอหยิบพอจ่ายเขามีรายได้เพียงพอ
ถึงใครไม่หาก็ไม่งอเขามีหม้อกะละมัง
อาจารย์ สำเภาน้อยลอยวงนำมากะลงได้กองเป็นอาจตากามดังตา โอ้โอ้ชาวไทยต้องร้อนใจสาวจิต
ถูกต้องข้ามเศรษฐกิจไปทั่วทุกทิศทุกทาง
โกงกันกินกันคอร์รัปชันกันตีปน
ไอ้ที่มีอิทธิพลก็เพราะมีคนนุนลัง
เขาว่าเป็นไทยแต่ใจสามขาดศีลธรรมและจำใจ
เวลานี้คนไทยก็มีนิสัยแตกต่าง
เห็นแม่ต้องเบียนแม่ระเบียบก็คิดเอาเปรียบคนไทย
ชอบค้าชอบขายขึ้นเชียงใหม่ลำปาง
นุ่งมีลุกทำเป็นเสียพกมอเฟียมอฟิน
เดินสะดิ้งเป็นหญิงจีนพกเอาฝิ่นไว้ข้างล่าง
ทำทองโตโยนาคิดตบตาเจ้าหน้าที่
เขาใจแบ่งเต็งลีมีวิธีต่างๆ
เจ้าหน้าที่มีไหวก็จับได้ทุกหน
ถึงใครจะมีอิทธิพลมันก็ไม่พ้นตาราง
แต่ผมเป็นรัฐบาลจะจัดการวางกฎ
จะดัดสันดานคนคดให้รู้รสกันเสียบ้าง
ถ้าใครมีอิทธิพลลอบขนสินขาย
เนรเทศจากไทยไอ้ออกไปตายเมืองฝรั่ง
ไม่ควรให้อยู่ในแผ่นดินก็หากินกินปลอน
เพราะรัฐบาลเดือดร้อนไม่เป็นอนอนอนัง
ถ้ายังขืนดึงดื้อระเบิดมือมันถึงจะเหมาะ
แล้วปลาที่เต้าตาลเฉาะให้บานเหมือนเกาะสีชัง
อาจารย์ เอาน้อยลอยวงมาสู่ลงลงลง ตาตามตาตาน้ำตาไหล อาจารย์ เอาน้อยลอยวงมาลงไม่ต้อง ชะตาการจางตาน้องตาและตาและตา
ข้างคมลงพาไม่ใช่ว่านา มีผู้อยู่บ้านโชคดี ฟังกระทู้คู่ขันแสนให้ตั้งใจคอ
เข้าใจประดิษฐ์ติดต่อโอละพ่อร้อยช่าง
สมองดีมีไว้ช่างเข้าใจแต่งเรื่อง
ในข่าวสารการเมืองล้วนแต่เรื่องน่าฟัง
เราคนไทยชาติไทยไม่ควรจะไปนึกคิด
เวลานี้เศรษฐกิจสูงทุกทิศทุกทาง
ต่างมุ่งหน้าหาเสบียงเอาไว้เลี้ยงร่างกาย
ไม่ว่าจีนหรือไทยไม่ว่าใครหรือคุณนาง
ไอ้คนที่คิดในข้อก็คิดจะคอรับชัน
ไอ้ที่โกงรัฐบาลก็เพราะต้องการสตังค์
จริงอยู่เศรษฐีที่ท่านไม่มีเดือดร้อน
เพราะว่าเขามีเงินก่อนกินแล้วก็นอนพุงกลาง
เขารู้จักหากินจึงมีถิ่นมีที่
เขามุ่งหน้าเซ็งลีเขาจึงไม่มียุงทาง
ตัวเองอยากมั่งมีเป็นเศรษฐีโตใหญ่
ก็ควรจะขูดเลือดไทยหากำไรเอาไว้บัง
จะว่าคนอื่นก็ว่าไม่ควรจะมาย้อนรอย
ว่าฉันเล่นลำบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้ร้อยได้ช่าง
เองปล่อยเปรียบเทียบข้าล้วนแต่หน้าหัวล้อ
ว่าใครไม่หาถึงก็ไม่งอเรามีหม้อกระมัง
เราเป็นหญิงคนไทยไม่มีใจต่างแตก
ไม่เคยเอาหม้อไปเธอแบกเที่ยวเดินแลกสตัง
เจ้าปากบอนคอนว่าเข้าใจด่าจริงไอ้เจ้า
จะได้มาตัดไข่ดาวไว้เหลือแต่เสาโค้งพา
ฉันเดินผิดทางยกประเด็นเป็นเรื่องฟังแล้วเปลืองสมอง
มาพูดเล่นครองครองเหมือนน้ำนองล้นฝั่ง
เอ็งพูดจาย่ำเหยียบว่าระเบียบมากมาย
ว่าชอบค้าชอบขายขึ้นเชียงใหม่ลำปาง
เมื่อแต่งตัวเป็นเท่าแก่เนี้ยพกมอเฟียมอฟิน
ทำกระดิ่งเหมือนหญิงจีนยัดเอาฝิ่นไว้ข้างล่าง
นั่นไม่ใช่ตัวข้าไม่ควรจะมาดูหมิ่น
ไอ้ที่เขาฆ่ามูลฝิ่นหญิงชาวจีนแบบจงอัง
มาขายผ้าหากำไรก็ไม่ใช่ไทยแหลมทอง
ก่อนจะด่าว่าน้องควรจะมองหน้าหลัง
เขาขายพอเลี้ยงท้องเสือกไปมองเขาทำไม
เขาหาเลี้ยงร่างกายกันสารตายประทัง
ส่วนเองข้าต้องแถลงเรายังไม่แต่งมาประจาน
มันทุกข์ก็มาเป็นตันตันแทบทุกวันไม่ดีว่าง
เราแกล้งนิ่งดูได้ไม่เอาใจพันผูก
ทั้งสิ่งดิบสิ่งสุกเอาขึ้นมันทุกเป็นลังลัง
เจ้าหน้าที่จับได้มีลูกไม้ปราดเปรียว
เป็นส้มมะขามดินเหนียวจริงไม่ละพอเขียวมาดาง
ว่าอะไรไม่คิดเองทุจริตกว่าเขา
เอ็งแกล้งว่าด่าเราไม่เห็นมันขาวกระจ่าง
เองว่าคนไม่กรองเจ้าหัวสมองแค่มอ
เดี๋ยวแม่กระโดดเหยียบคอแล้วตบด้วยหม้อกะละมัง
ไม่ใช่วาสนาจะตา